คนคะแพรจะทาแป้งนะคะ เพราะว่าแพรนะคะหน้าดำมาก แล้วก็เลยใช้แป้งยี่ห้อนี้ค่ะ เห็นไหมนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าดูหน้าแพรมันดำนะคะแต่ตัดตอนเดี๋ยวแพรขอตัดนะคะ ตอนที่แพรทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนแพรนะคะได้ทำการ ทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนดูจากหน้าแพรดำนะคะ ดูขาวขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ก่อนเราข้องไปจะทาแบบนี้นะคะ แต่บางวิดีโอก็จะทาก่อนแบบเร็วนะคะ เพราะว่าเสียเวลา นี่ไปใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใครใช้ก็อยาก ใครใช้เหมือนแพรนะคะ ก็กดไลค์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะแพรก็จะมาพูดนะคะ กับการที่แพรห่างหายกันไปแบบ เยอะมากเลยนะคะ แบบไม่ได้ทำคลิปแบบ หลายวันเลยนะคะ เพราะว่าแพรไม่ว่างนั่นเองนะคะ ก็ที่ไม่ว่างนะคะ เพราะว่าต้องทำการบ้านนะคะ แล้วก็ เลี้ยง iPhone นะคะ แล้วก็ต้องช่วยแม่ทำงานบ้านนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาได้มาอัดคลิปตัดต่อคลิปนะคะ ก็วันนี้นะคะได้มีเวลาว่างเพราะว่าวันนี้คือวันศุกร์นั่นเองนะคะเราจะอัดคลิปช่วงเวลาประมาณตีเจ็ดตีแปดนะคะและตัดคลิปตอน รุ่งเช้าเลยนะคะ หรือไม่ก็ อัดเสร็จปุ๊บก็ตัดต่อแบบแบบแบบพื้นฐานนะคะ เพราะแพรไม่ได้ตัดต่อแบบมือโปรเหมือนช่องอื่นเขานะคะ ก็แพรก็ทำทำทำได้แค่ไหนก็เอาเท่านั้นนะคะ เหนื่อยเหนื่อยก็เอาเท่านั้นพอ ถ้าบางวิดีโอที่ทุกคนเห็นนะคะว่าแพรจะตัดต่ออะ คือแพรตัดต่อได้เท่านั้นจริงๆนะคะ คือแพรตัดต่อไม่เป็นเลยนะคะ คือแอปเจ้าตัวนี้นี่เองนะคะ ที่เพื่อนแนะนำมา แพรก็ได้ทำการ ไปโหลดมานะคะ ก็ลองตัดต่อหัดตัดต่อดูก็ มันก็ดีอยู่นะคะ คือแอปนะคะใช้ดีมาก แต่แพรนะคะทำไม่เป็นเลยต่างหาก ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แพรจะออกมาชี้แนะนะคะว่าแพรจะอัดคลิปช่วงเวลาแพรว่างเท่านั้นนะคะ หรือว่า เวลาวันไหนที่แพรไม่ว่างก็อยากจะให้ทุกคนไปดูย้อนหลังคลิปเก่าๆที่ทุกคนยังไม่ได้ดูด้วยนะคะ และอยากจะให้ทุกคนนะคะฝากกดติดตามช่องแพรด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะยอดซับของแพรนะคะน้อยมากเลยนะคะ คือแล้ว แล้วแพรนะคะก็อยากจะฝากติดตามด้วยนะคะ ก็คือฝากติดตามช่องตองตอง Channel นะคะ คือเป็นเป็นภาษาอังกฤษแต่แพรจะขอเขียน นะคะ แล้วก็ช่องโมจิ Channel นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะคะ เพราะเขาคือเพื่อนแพรวเองนะคะ คือทำเป็น YouTube เหมือนกันนะคะ เขาทำก่อนแพรว แพรวก็เขามาบอกนะคะว่าจะทำ YouTube ได้ไหม แพรวก็บอกว่าอยากทำ แพรวก็เลยไปสมัครนะคะ แต่ว่าโลโก้อะไรของแพรวก็ ยังไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่า ทำไม่เป็นนะคะ ก็ถ้าใครรู้นะคะก็ แอดเฟซมาได้ด้วยเลยนะคะ โอเคโนเฟซก็เฟซแล้วนะคะ ชื่อว่าสุภาวิตาเอียดเพ็งนะคะ โอเคเนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย